พระเยซูครับ ใส่ลงไปหลายๆ ครับ หนึ่งทัพพีเลยนี่ ลูกน้องชอบครับมื้อนี้ ทำกินเองนะครับมื้อนี้ โอ้ หอมเลยครับบัดนี้ กลิ่นหอมมาเลยครับบัดนี้ มันต้องแก้ครับ รีเจนซี่จักหน่อยครับมื้อนี้ มาชิมกัน สวัสดีครับผม มื้อนี้พ่อใหญ่ศรีสิพามาเฮ็ดไก่ใต้น้ำนะครับเด้อ มื้อนี้ได้ไก่มาโตหนึ่งครับนี่ พอดีทำการเชือดก็เลยได้เลือดมานำ คือไก่หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็เลือด เอาบ่ให้เสียถิ่มครับ ใส่ลงไปนำ เครื่องที่เราจะไปโขลกก็มีพริกไทยดำนะครับ พริกไทยดำประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ ข่านะครับ ข่า แล้วก็มีตะไคร้ครับผม ตะไคร้นี่ประมาณสักห้าหกหัวครับ แล้วก็มีพริกแห้ง แล้วก็มีพริกจินดาแดงครับ พริกแห้ง พริกจินดาแดง แล้วก็ใบมะกรูดนะครับ ใบมะกรูด แล้วก็มีรากผักชีนะครับ รากผักชีเอาไปตำนะครับ แล้วก็มีหอมแดงนะครับ มีหอมแดง แล้วก็กระเทียมครับ ตำเสร็จแล้วครับ เฮาก็จะได้แบบนี้ครับบัดนี้ เป็นเครื่องสมุนไพรไก่ใต้น้ำนะครับเด้อ ใส่ไก่ลงไปก่อนนะครับเด้อ ใส่ไก่ลงไปเลยในหม้อนะครับ นำเครื่องนะครับ เครื่องที่เฮาโขลกใส่ลงไปก่อนนะครับ ทีนี้เฮาก็จะคนให้เข้ากันครับ คนให้เข้ากัน นี่น้ำมันหอยนะครับ น้ำมันหอยนะครับ ซีอิ๊วขาว 1 ทัพพี ผงปรุงรสนะครับ 1 ช้อน พระเยซูครับ ใส่ลงไปหลายๆ ครับ หนึ่งทัพพีเลยนี่ ลูกน้องชอบครับมื้อนี้ ทำกินเองนะครับมื้อนี้ คนโคเลโคเลให้เข้ากันนะครับ สุดท้ายครับ น้ำล้างครกนะครับ น้ำล้างครกลงไปเลย เหลือน้อยนึงครับ ล้างทำความสะอาดครก เราก็จะเอาน้ำใส่กะละมังนี้นะครับ ตั้งลงไปนะครับ ปิดนะครับ มันจะเป็นหยดน้ำลงไปข้างล่างนะครับเด้อ เขาเรียกว่าไก่ใต้น้ำนะครับ อันนี้ทิ้งไว้ประมาณ 20 นาทีครับผม ประมาณนี้แหละ จนน้ำมันเดือดนะครับ พอน้ำมันเดือดเป็นฟองขึ้นมานี่ เขาจะเปลี่ยนน้ำใหม่ เป็นผุดขึ้นจังซี่แหละครับ เป็นฟองจังซี่แหละ นี่น้ำที่สองแล้วนะครับ นี่น้ำที่สองแล้ว ไก่เฮาสิสุกง่ายครับนั่น โอ้โห หอมเลยครับบัดนี้ กลิ่นหอมมาเลยครับบัดนี้ อันนี้เราจะใส่สมุนไพรลงไปนะครับบัดนี้ สมุนไพรเฮาเด้อครับ ใบกะเพราเด้อครับบัดนี้ ใบกะเพราลงไป ต้นหอม ผักชีนะครับ ต้นหอมกับผักชี สุดท้ายใบมะกรูดนะครับ ใบมะกรูดลงไปเลยครับ เรียบร้อยครับ ไก่ใต้น้ำสมุนไพรครับ หอมๆ เลยครับนี่ โอ้ย อยากได้ถืกกินนำกันได้อยู่ใกล้ๆ นี่ มา เราจะเทใส่ถาดไปนี่ มาครับ เมนูนี้พร้อมรับประทานร่วมกันนะครับ มื้อนี้เฮ็ดให้พนักงานสมาชิกทางร้านได้ชิมนะครับ ไก่ใต้น้ำนะครับ ลองไปเบิ่งนะครับเด้อ หอมนะครับ กลิ่นหอมแน่นอนเลย สูตรนี้ใช้ได้เลยครับ นี่ไก่ใต้น้ำนะครับ มา มันต้องแก้กับรีเจนซี่จักหน่อยครับมื้อนี้ อ่ะ มาชิมกัน อ่ะ เจริญอาหารก่อนครับ เจริญอาหารก่อนครับ หนึ่งเป๊ก เป๊กเดียวพอครับมื้อนี้ เดี๋ยวสิเมา มา เพียวๆ เลยนะครับเด้อมื้อนี้ ทางสารคามน้ำไม่ต้องวันนี้ โอ้ หอม เอานะครับ นี่หอมออกไม่ฮ้อนๆ แท้ มันต้องใส่กับข้าวเหนียวนะครับเนี่ย เมนูนี้กับข้าวก็ได้ครับ ข้าวก็ได้ครับ กับแกล้มก็ดีครับ เมนูนี้ หอม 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 สีกันนะสีครับ แซ่บดีครับเมนูเนี่ย ลองไปทำกันดูครับ เมนูง่ายๆ นี่แหละครับ ของที่เรามีในครัวเราอยู่แล้วครับ สำหรับวันนี้ทีมงานนะครับ สีก้อยฟ้าวทุกคนนะครับ รับประทานอาหารพร้อมกันที่โต๊ะนี้แหละครับ ขอบคุณครับ ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องสีก้อยฟ้าวด้วยนะครับผม ร้านเรานะครับ หยุดทุกวันจันทร์นะครับ เปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะครับ วันพระเราก็ไม่หยุดนะครับ เปิดตลอดนะครับ วันพระก็ยังมีขาย ทุกมื้อนี้วันพระก็ขายได้ครับ มีแล้วครับเนื้อ โอเคครับ เจอกันใน EP ต่อไปครับผม